สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับ Love Novel Channel by นุชและนิยายโรมานแนวทะเลทรายเรื่อง เดือนประดับทราย วันนี้เสนอเป็นตอนที่8 part 2 เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตามไปฟังตามไปฟิน และพบกับความสนุกของนิยายเรื่องนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกที่เธอเห็นเขาโกรธมากถึงเพียงนี้ แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่วายปากดี ถึงคุณไม่อยากให้ฉันทำแต่ฉันก็ทำไปแล้ว คุณจะให้ฉันทำยังไง นี่คุณยังไม่สำนึกในความผิดของคุณอีกเหรอพันไมล์ อมรานพูดเสียงคำรามดังก้องทำให้พันไมล์สะดุ้งสุดตัว สายตาที่จับจ้องก็ดุดันจนเธอเริ่มรู้สึกกลัว เพราะไม่เคยมีครั้งไหนที่เขาเอาจริงเอาจังกับเธอมากเท่าครั้งนี้มาก่อน ไม่ใช่ไม่สำนึก และฉันก็รู้สึกเสียใจที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้คุณได้รับบาดเจ็บ แต่ฉันไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้ ดวงตาของพันไม้มีน้ำตาคลออยู่จนเขาใจอ่อนยวบ แต่ต้องพยายามฝืนทำใจแข็งไว้ เพราะถ้าขืนเขายอมอ่อนข้อให้ เหตุการณ์แบบเมื่อคืนนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นอีก อมรานต้องการจะสั่งสอนให้พันไม้รู้สึกในความผิดของตัวเอง ต่อไปนี้คุณต้องฟังและปฏิบัติตามคำพูดของผมอย่างเคร่งครัด ห้ามทำอะไรตามใจตัวเองโดยไม่สนใจคำเตือนของคนอื่น อยากจะไปไหนหรืออยากจะทำอะไรก็บอกผมตรงๆ อย่าไปไหนโดยไม่บอกกล่าวใคร ถ้าคุณไม่ทำตาม ผมคิดว่าคุณก็ไม่ควรจะอยู่ที่นี่ ผมจะส่งคุณกลับเมืองไทย กลับเมืองไทย พันไม้อุทานเสียงแผ่ว ไม่คิดว่าเขาจะโกรธรุนแรง ถึงขั้นมีความคิดที่จะส่งเธอกลับเมืองไทย เมื่อคืนเขาโมโหใส่เธอ เพราะโกรธที่เธอไม่ยอมเชื่อฟังเขา แต่เธอไม่เคยคิดว่าเขาจะจริงจังและดุดันขนาดนี้ เพราะไม่อยากถูกส่งตัวกลับทำให้พันไม้ถึงกับต้องให้สัญญากับเขา ฉันรับปากค่ะ ต่อไปนี้ฉันจะทำทุกอย่างตามที่คุณสั่งอย่างเคร่งครัด รับรองไม่บิดพลิ้ว เธอยกมือขึ้นทำท่าสัญญา แต่เมื่อเห็นเขายังนิ่งเฉย พันไม้เม้มปากก่อนจะพูดขึ้นด้วยว่า ด้วยเกียรติของพันไม้ฉันเอาเกียรติของตัวเองมาเป็นประกัน คราวนี้คุณยอมเชื่อหรือยังคะ แม้อมรานจะไม่เต็มใจ แต่จำต้องยอมรับ พันไม้เห็นชีคหนุ่มไม่โต้แย้งใดๆ เธอจึงเดินไปหยิบสำรับอาหารที่วางอยู่บนโต๊ะมายื่นส่งให้ คุณจะไม่กินอะไรหน่อยเหรอคะ รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของชีคหนุ่ม มาอีกแล้ว ไอ้รอยยิ้มแบบนี้ เธอไม่อยากจะเห็นมันบ่อยนักหรอกนะ เห็นแล้วใจมันสั่นยังไงก็ไม่รู้ ชีคหนุ่มพยายามที่จะลุกขึ้นนั่งด้วยความยากเย็น แแต่ก็ไม่ยอมเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ พันไม้จึงตรงเข้าไปช่วยประคองโดยไม่ต้องรอให้เขาเอ่ยปาก และตัดสินใจป้อนอาหารเช้าให้เขาด้วยตัวเอง ในขณะที่เธอป้อนอาหาร อมรานก็จ้องมองเธอไม่วางตา ในตาของเขาเป็นประกาย ดวงหน้าคมเข้มปรากฏรอยยิ้มบาง พันไม้รู้สึกเขินอาย เมื่อสบสายตาเป็นประกายนั้น แต่ก็พยายามหักห้ามความเขินอาย ป้อนอาหารและยาให้เขาจนเสร็จ ใจของพันไม้เต้นโครมคราม เมื่อเขาฉวยโอกาสจับมือเธอไว้ไม่ยอมปล่อย สองหนุ่มสาวสบตากันและกันด้วยแววตาหวานซึ้ง อมรานเคลื่อนหน้าเข้ามาใกล้ ใกล้และใกล้ จนเกือบจะสัมผัสกับริมฝีปากสีกุหลาบ จังหวะนั้นเองที่แทนไทยและสององครักษ์หนุ่มเดินเข้ามาในกระโจมทำให้สองหนุ่มสาวผละออกจากกัน พันไม้ได้สติรีบลุกขึ้นยืน ใบหน้าของเธอแดงก่ำด้วยความอาย ที่ตนเองเกือบเผลอไผลไปกับสัมผัสของเขา จึงรีบเดินออกไปจากกระโจมนั้นโดยไม่พูดจากับใคร สามหนุ่มมองตามจนเธอเดินลับตาไป ก่อนจะหันกลับมาจ้องมองผู้นำบาลัสโดยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม จะยืนอยู่ตรงนั้นกันอีกนานไหม แทนไทยและสององครักษ์หนุ่มเดินตรงเข้ามายืนข้างคนเจ็บ แทนไทยจ้องมองผู้นำบาลัสนิ่งนานโดยไม่พูดจา เรื่องสอบสวนคนร้ายไปถึงไหนแล้ว รู้หรือยังว่าใครเป็นคนบงการเรื่องการลอบสังหารในครั้งนี้ อมรานถามโดยไม่ได้เอ่ยว่าถามใคร แต่สายตาของเขาคาดคั้นคำตอบ ยะซินหันไปสบตาวาคิม ก่อนจะรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับคนร้ายเจ้านายหนุ่มทราบ คนร้ายที่เราจับตัวมาได้ ถูกฆ่าปิดปากก่อนที่เราจะได้ทำการสอบสวนครับท่านชีคสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นนักฆ่ากลุ่มเดียวกันลอบเข้ามาสังหารพวกมันด้วยยาพิษ พวกนายทำงานกันยังไง ถึงได้ปล่อยให้นักฆ่าลักลอบเข้ามาฆ่าตัดตอนคนร้ายถึงในค่ายพักของเรา ไหนบอกว่าวางเวรยามเอาไว้แน่นหนา แล้วทำไมถึงยังปล่อยให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยะซิน อมรานตะคอกเสียงดัง ผมขอโทษครับที่ทำงานพลาด เพราะไม่คิดว่าพวกมันจะกล้าเข้ามากระทำการอุกอาจถึงที่นี่ แต่เราได้ตรวจพบหลักฐานสำคัญจากตัวของคนร้าย มันคือทองคำจำนวนหนึ่งที่มีตราสัญลักษณ์ของท่านฮามาครับ ยะซินรายงาน พร้อมกับส่งถุงกำมะหยี่สีดำที่ภายในบรรจุทองแท่งจำนวน10แท่ง ซึ่งมีตราสัญลักษณ์ดังกล่าวให้กับเจ้านายหนุ่ม อมรารับมาเปิดดู เมื่อเห็นตราสัญลักษณ์ที่ถูกสลักอยู่บนทองแท่งเหล่านั้น ก็ทำให้เขารู้ได้ทันทีว่า ใครคือคนที่จ้างวานคนเหล่านี้มาสังหารเขา เป็นฝีมือของท่านอาอย่างที่เราคาดไว้ไม่ผิด แต่หลักฐานเพียงแค่นั้นก็คงจะไปเอาผิดท่านอาไม่ได้อยู่ดี เพราะพยานบุคคลที่จะซัดทอดว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังได้ถูกฆ่าปิดปากไปแล้ว น่าเสียดายจริงๆ ชีคหนุ่มรู้สึกเสียใจอย่างรุนแรงที่รู้ความจริงว่าท่านอาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการลอบสังหารเขา แม้จะเคยคาดเดากันมาก่อนว่ามีความเป็นไปได้ที่ท่านอาอาจจะรู้เห็นในเรื่องนี้ แต่การคาดเดากับการรับรู้ความเป็นจริงนั้น ผลที่ได้รับมันต่างกัน เขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า ท่านอาของเขาจะมีใจคอโหดเหี้ยมอำมหิตถึงขนาดส่งคนมาสังหารหลานชายแท้ๆของตนเอง เพียงเพื่อต้องการจะแย่งชิงอำนาจมาไว้ในมือ เยซิน ถ้าคราวหน้านายยังทำงานผิดพลาดเช่นนี้อีก นายจะต้องโดนลงโทษอย่างหนัก โทษฐานที่บกพร่องต่อการปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง ชีคหนุ่มกล่าวเสียงเข้ม พันไมล์กลับเข้ามาในกระโจมของผู้นำบาลัสอีกครั้งในเย็นวันนั้น เธอดูแลเรื่องอาหารและยาให้เขาด้วยความเต็มใจโดยไม่ต้องรอให้คนเจ็บร้องขอ ก่อนจะช่วยเช็ดตัวให้ชีคอมราน โดยมีสายตาวาววับของเขามองตามอยู่ตลอดเวลา เธอพยายามที่จะไม่สบตาเขาและใส่ใจอยู่กับงานตรงหน้า มือเนียนนุ่มเช็ดไล้ไปตามใบหน้าและลำคอ เลื่อนลงมาถึงแผงอกแข็งแกร่งด้วยความตั้งใจ ความใกล้ชิดทำให้เธอสัมผัสได้ถึงไอร้อนที่แผ่ซ่านออกมาจากตัวเขา ราวกับจะโอบรัดตัวเธอเอาไว้ และมันทำให้ลมหายใจของเธอติดขัด เมื่อใดก็ตามที่เธอสบตาร้อนแรงของเขา เธอก็จะวางตัวไม่ถูก มือไม้พานอ่อนแรงเอาดื้อๆ ไม่รู้ว่าความเก่งกล้าที่เคยมีมันอันตรธานหายไปไหนหมด ชีคหนุ่มกุมมือเรียวบางข้างนั้นไว้ พร้อมกับยกมือสัมผัสกับริมฝีปากของตนเองอย่างอ่อนโยน อมรานสบตาพันไม้ เขาโน้มใบหน้าลงมาจนชิดใบหน้างาม จากนั้นก็แนบริมฝีปากลงบนเรียวปากของเธอ ผู้นำบาลัสมอบจูบที่ร้อนแรงและเรียกร้องการตอบสนองจากเธอ ซึ่งหญิงสาวก็เผลอไผให้การตอบสนองเขาเป็นอย่างดี แม้ว่าพันไม้จะรู้ดีว่าเธอไม่สมควรกระทำแต่ก็มิอาจต้านกระแสทานแห่งอารมณ์นั้นได้ เขาจูบเธอนิ่งนานกว่าจะยอมปล่อยตัวเธอให้เป็นอิสระ จนเธอเกือบจะขาดอากาศหายใจไปกับจุมพิษร้อนแรงนั้น แก้มนวลร้อนเผาและแดงก่ำขึ้นทันตาเห็น พันไม้ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่า เหตุใดจึงเผลอไผลไปกับสัมผัสของเขาหลายต่อหลายครั้ง ทั้งที่เธอไม่เคยเปิดโอกาสเช่นนี้ให้กับผู้ชายคนไหนมาก่อน ออกจะระมัดระวังตัวด้วยซ้ำ ส่วนอมรานแม้ว่าจะพบพันไม้ได้ไม่นาน แต่ก็ต้องยอมรับว่าท่าทีที่มั่นใจ จริงใจและเปิดเผยของหญิงสาวนั่นแหละ ที่กระทบความรู้สึกในใจของเขา แม้จะไม่ชัดเจนว่าตนเองรู้สึกอย่างไรกับเธอ แต่ก็ต้องยอมรับว่า เธอทำให้เขาหันมาสนใจในตัวเธอได้สำเร็จ ทั้งที่รูปลักษณ์ภายนอกของเธอ ถ้ามองเผินๆแล้วจะดูเหมือนผู้ชายก็ตามที ในขณะที่สองหนุ่มสาวกำลังกอดกระชับแนบชิดกันอย่างเพลิดเพลินอยู่นั้น อมรานก็ได้ยินเสียงเอะอะของเด็กๆจากด้านนอกกระโจม ทำให้เขาจำต้องปล่อยร่างของพันไม้อย่างไม่เต็มใจ แต่เมื่อเห็นว่าหญิงสาวในอ้อมกอดยังไม่ได้สติ เขาจึงหยิกแก้มนวลสีแดงและเลือเบาๆ เด็กๆมา เขาบอกน้ำเสียงกลั้วหัวเราะ คำพูดของชีคหนุ่มทำให้พันไม้ได้สติ น่าอายจริงๆ ที่เพลินไปกับสัมผัสของเขาจนถูกเอ่ยเตือน เธอขยับตัวออกห่างจากเขาเล็กน้อย จังหวะนั้นเองลิดาและซินก็ขอเข้ามาเยี่ยมชีคหนุ่ม ซึ่งเขาก็อนุญาตให้ทั้งคู่เข้าพบ พวกเรามาเยี่ยมค่ะ อาการของพี่เป็นยังไงบ้างคะ ลิดาเอ่ยก่อนจะเดินไปยืนข้างคนเจ็บพร้อมกับน้องชาย พี่ไม่ได้เป็นอะไรมาก ไม่ต้องห่วงนะ แผลแค่นี้ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก อมรานตอบอย่างเป็นกันเอง เจ็บจนต้องนอนอยู่กับที่ แล้วยังจะบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรอีกเหรอคะ พันไมเอ่ยแทรกขึ้น พี่ชายเจ็บมากไหมฮะ ซินเอ่ยถาม ก็อย่างที่เห็น พี่มีอาการบาดเจ็บอยู่บ้าง แต่ไม่ถึงกับตาย ชีคอมรานพูดคุยอยู่กับสองพี่น้องด้วยความสนิทสนมและเป็นกันเอง ฉันขอตัวไปดูด้านนอกสักครู่นะคะ พันไมเอ่ย เมื่อได้ยินเสียงเอะอะที่บริเวณหน้ากระโจม ในจังหวะที่เธอเดินออกมา ก็เห็นองครักษ์ของชีคอมรานกำลังเดินนำผู้ชายวัยกลางคนที่มากับหญิงวัยเดียวกัน พร้อมผู้ติดตามอีกสองสามคนของเขา เดินตรงมาทางนี้ เธอจึงเอ่ยถาม คนพวกนี้เป็นใคร และพวกเขามาทำอะไรที่นี่ เขาพลัดหลงกับลูกของเขาครับคุณพาย ก็เลยออกเดินทางตามหาจนกระทั่งมาถึงที่พักของเรา พอรู้ว่าเราได้ให้ความช่วยเหลือเด็กสองคนไว้เมื่อคืนก่อน เขาก็เลยจะมาขอพบเด็กทั้งสองคนนั้นครับ พันไมมองผู้มาใหม่ด้วยความไม่ไว้ใจ แม้ว่าดูจากบุคลิกภายนอกแล้วพวกเขาไม่มีอะไรน่าสงสัย แต่ก็ยังไม่ควรไว้ใจกันง่ายๆ สามีเห็นสายตาระแวดระวังของหญิงสาวต่างชาติ ที่กำลังจ้องมองมาที่ตนเองและภรรยาทำให้เขารู้ว่าเธอไม่ไว้วางใจพวกเขา เขารู้สึกคุ้นใบหน้าเธอ แต่นึกไม่ออกว่าเคยเห็นที่ไหน ที่แน่ๆ หญิงต่างชาติผู้นี้จะต้องเป็นบุคคลสำคัญของที่นี่ เพราะสังเกตจากท่าทางและการตอบคำถามด้วยความนอบน้อมของบุรุษที่พาเขาและภรรยาเข้ามาในค่ายพักแรมแห่งนี้ ก็พอจะเดาได้ว่า เธอต้องเป็นบุคคลที่มีความสำคัญไม่น้อย เขาจึงหันไปพูดกับเธอโดยตรง เราเดินทางมาจากเซอรัส และกำลังจะเดินทางไปเฮชามา แต่โชคร้ายที่เราพลัดหลงกับลูกของเรา บุตรของท่านชื่ออะไร พันมายังคงซักถามข้อมูล ทั้งนี้เพื่อความมั่นใจ แต่สามียังไม่ทันที่จะได้ตอบคำถามนั้น ทุกคนก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังแทรกขึ้น ท่านพ่อท่านแม่ ลิดา ซิน ซีลินเอ่ยชื่อบุตรทั้งสองด้วยความตื่นเต้น พร้อมกับเดินตรงเข้าไปกอด โล่งอกไปทีที่เห็นเจ้าสองคนปลอดภัย ลิดา พวกเขาเป็นพ่อแม่ของเธอใช่ไหม พันไม้ย้ำเพื่อความแน่ใจ ลิดาและซินพยักหน้าด้วยความดีใจ ก่อนจะหันไปเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อค่ำวานให้บิดามารดาของตนเองฟัง เมื่อฟังจบ สามีและซีลินก็ขอเข้าพบผู้มีพระคุณ เพื่อกล่าวขอบคุณที่ได้ช่วยเหลือลูกของเขาและเธอ จนกระทั่งตัวเองได้รับบาดเจ็บ จากนั้นไม่นานทั้งหมดก็ได้รับการเชิญเข้าไปในกระโจม สามีจำได้ทันทีว่าชายหนุ่มที่ช่วยชีวิตบุตรทั้งสองของเขาคือชีคอมลาน ผู้นำเผ่าคนใหม่ของบาลัส แม้เขาจะไม่เคยพบตัวจริงของชีคหนุ่มผู้นี้มาก่อน แต่ฮามานเคยส่งภาพถ่ายของชีคอมลานมาให้เขาดู และยังเคยเห็นภาพข่าวของบุตรผู้นี้แพร่สะพัดออกมาก่อนหน้านี้ ไม่ผิดตัวแน่นอน บุคคลสองท่านนี้คือพ่อแม่ของลิดากับซินค่ะ พันไมเอ่ยแนะนำให้ชีคหนุ่มรู้จักกับผู้ให้กำเนิดสองพี่น้อง ที่เขาและเธอได้ไปช่วยชีวิตเอาไว้ อมลานยิ้มให้กับบุคคลทั้งสองแทนคำทักทาย ขอบคุณที่ท่านช่วยชีวิตลูกเราสองคนเอาไว้ เราจะไม่มีวันลืมบุญคุณของพวกท่านในครั้งนี้ ซามีเอื้อนเอ่ยวาจาขอบคุณชายหนุ่มที่ได้รับบาดเจ็บด้วยความซาบซึ้ง อย่าถือเป็นบุญคุณอะไรเลยครับ ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้พบเห็นเหตุการณ์นี้ ก็คงจะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหมือนที่ผมทำ คงไม่มีใครนิ่งดูดาย ปล่อยให้ผู้หญิงและเด็กถูกทำร้ายต่อหน้าต่อตา โดยไม่ยื่นมือเข้าไปให้ความช่วยเหลือได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องคิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถึงอย่างไรเราก็ต้องขอบคุณคุณสองคนอยู่ดีค่ะ ถ้าไม่ได้คุณทั้งสองยื่นมือเข้าไปช่วยลิดาและซินเอาไว้ ป่านนี้เราก็อาจจะพบเพียงร่างที่ไร้วิญญาณของพวกเขา เราจะไม่มีวันลืมบุญคุณของพวกคุณในครั้งนี้เลยค่ะ ซีลินกล่าวด้วยน้ำเสียงที่แสดงถึงความซาบซึ้งในน้ำใจของสองหนุ่มสาว หลังจากที่ครอบครัวของซามีขอบคุณคนเจ็บเรียบร้อยแล้ว พวกเขาก็เอ่ยขอตัวพาบุตรชายหญิงของเขากลับไปด้วย เพื่อที่จะได้ออกเดินทางต่อไปยังเฮชามา และเพื่อให้คนเจ็บได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ซึ่งชีคหนุ่มก็ไม่ขัดข้อง สองพี่น้องได้มาเอ่ยลาอามาลาและพันไมายรวมถึงกล่าวขอบคุณอีกครั้งสำหรับความช่วยเหลือ พันไมายอวยพรให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัย ก่อนที่ยะซินจะเดินเข้าไปในกระโจมของท่านชีคเขาเดินสวนกับครอบครัวของซามี ยะซินมีความรู้สึกคุ้นหน้าชายวัยกลางคนที่มาทราบชื่อในภายหลังว่าซามี เหมือนเคยพบที่ไหนมาก่อน เพียงแต่จำไม่ได้ว่าเคยพบกันที่ไหน ตั้งแต่ผู้นำบาลัสถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บ พันไม้ก็เข้ามาดูแลปฏิบัติชีคหนุ่มทุกวัน และแม้จะเตรียมใจมาว่าจะพยายามสงบปากสงบคำไม่โต้เถียง แต่ในบางครั้งก็อดรนทนไม่ไหวขึ้นเสียงกลับไปเช่นกัน เพราะความดื้อของคนเจ็บที่มักจะไม่ค่อยเชื่อฟังคำเตือนของใครทำให้หลายวันที่ผ่านมาเหล่าองครักษ์จะได้ยินเสียงถกเถียงระหว่างเจ้านายหนุ่มและอาคันตุกะสาวอยู่เสมอ บางครั้งยังแอบลุ้นกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ วันนี้ก็เช่นกัน มีการถกเถียงกันเล็กๆ เมื่อชีคอมรานสั่งให้ทุกคนเตรียมตัวออกเดินทางเข้าเฮชามาตั้งแต่เช้า ไม่ว่าใครจะพูดจาทัดทานอย่างไรก็ไม่ฟัง และยังคงยืนกรานให้ทุกคนเตรียมออกเดินทางโดยเร็วที่สุด แต่อาการของท่านชีคยังไม่หายดี ยังไม่ควรรีบออกเดินทางตอนนี้นะครับ ใครถามความเห็นของนายวาคิม อมรานกระชากเสียงถามด้วยความไม่พอใจ ท่านชีคครับ ผมว่าเรายะซินพยายามที่จะช่วยพูด แต่ยังพูดไม่ทันจบ หุบปากของนายให้สนิทเดี๋ยวนี้นะยะซิน แล้วรีบไปจัดการทุกอย่างตามที่เราสั่ง สององครักษ์หนุ่มต่างก็รู้ดีว่า เจ้านายของพวกเขาต้องการจะเดินทางไปร่วมงานเลี้ยงของเผ่าเฮชามาที่จะจัดขึ้นในคืนพรุ่งนี้ทำให้มีคำสั่งเร่งเดินทางทั้งที่แผลยังไม่หายดี จึงไม่มีประโยชน์อะไรที่จะพูดทัดทาน เพราะสุดท้ายแล้วก็ต้องทำตามคำสั่งของท่านชีคอยู่ดี สองหนุ่มไปเตรียมความพร้อมเพื่อจะได้ออกเดินทางตามคำสั่งของผู้เป็นนาย ทุกคนที่นี่ต่างก็เป็นห่วงคุณ ถึงได้พยายามที่จะพูดทักท้วง แทนที่คุณจะเชื่อกลับไปโกรธพวกเขาซะนี่ สายตาพิฆาตของชีคหนุ่มตวัดกลับมามองพันไมล์คนอื่นอาจจะกลัวสายตาแบบนี้ของเขา แต่ไม่ใช่เธอ นอกจากจะไม่กลัวแล้ว เธอยังกล้าโต้เถียงกลับไปอีกด้วย ขอเหตุผลดีๆให้ฉันสักข้อได้ไหมคะ ว่าทำไมเราถึงจะต้องเร่งออกเดินทาง ทั้งที่อาการของคุณก็ยังไม่หายดี มันเป็นคำสั่ง จบไหม พันไม้แซงถอนหายใจออกมาดังๆอย่างเหนื่อยหน่าย พร้อมกับนึกนินทาเขาอยู่ในใจ เขาเคยว่าฉันดื้อ แต่ตัวเองดื้อกว่าฉันซะอีก หญิงสาวเห็นอาการหงุดหงิดของอีกฝ่ายในยามที่ทุกอย่างไม่ได้ดั่งใจ ก็รู้สึกว่าอยู่ไม่ได้แล้ว คืนอยู่คงได้เจอพายุอารมณ์ลูกใหญ่แน่ ขอเพ่นก่อนดีกว่า ฉันขอตัวกลับไปเก็บของก่อนนะคะ เพราะถึงยังไงวันนี้เราก็ต้องออกเดินทางตามคำประกาศสิทธิ์ของคุณอยู่ดี พูดจบก็รีบเดินออกไปจากกระโจม ทิ้งให้คนเจ็บยืนมองร่างเล็กด้วยสายตาที่ยากจะเข้าใจ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข และกลับมาพบกับความสนุกและความบันเทิงแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า ก่อนจากกันนุชฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะคะ พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ